สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวเปรียบเทียบนะครับกับถุงเท้าแบดมินตันนะครับของ aeroplane นะครับแล้วก็ของ kumpoo นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพราะในเรื่องของราคานะครับมันเท่ากันนะครับนั่นคือราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับคิดง่ายๆอ่ะร้อยหนึ่งนะครับตีไปร้อยหนึ่งอ่ะก็หนึ่งร้อยบาทมีทอนหนึ่งบาทนะครับซึ่งนะครับพี่อั้นขอบอกกันเลยครับคือในเรื่องของคุณภาพผ้าเนี่ยก็อยากจะบอกนะว่าเฮ้ย ทั้งสองตัวนี้นะถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์ดังๆนะครับพี่อั้นก็จะบอกเลยนะครับว่าเนี่ย คุณนะครับถ้าเกิดคุณมีงบไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคุณมาใช้สองรุ่นนี้คุ้มนะครับเพราะว่าเฮ้ยคุณภาพผ้าค่อนข้างที่จะดีนะครับแต่ถ้าเกิดคุณนะครับมีงบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อคู่นะครับคุณไปเล่นยี่ห้ออื่นเลยนะครับเพราะว่าของมันก็สัมพันธ์กับราคานะเพียงแต่ว่าเฮ้ยถ้าเทียบกับราคาไงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยสู้กับที่มันเจ้าแบรนด์ดังๆเนี่ยร้อยสามร้อยยี่สิบร้อยสามสิบได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับทั้งนี้ข้างในนะครับถุงเท้านะครับแบดมินตันเราจะดูเฉพาะจับข้างนอกไม่ได้นะเราต้องพลิกเข้ามาดูข้างในด้วยนะครับนี่จ้านะครับเห็นไหม เพื่อดูความหนาของข้างในด้วยนะครับนี่นะครับอันนี้นะครับคือของ kumpoo นะครับเขาจะแบบเห็นไหมครับสองเส้นนะครับลายนะครับปึ๊บเป็นอันเดียวกันของ aeroplane นะครับเขาก็จะมีจุดนะครับตรงเนี้ย นะครับดึงตรงข้างบนนะครับแล้วก็ตรงข้างล่างตรงส้นนะครับก็นะครับก็ได้เรื่องความทนทานเท่ากันนะครับแล้วก็ในเรื่องของเนื้อผ้านะก็จะนุ่มเท่ากัน นะครับพอๆกันนะครับแล้วก็เนื่องจากมันมีความหนาไงความหนาของทั้งสองตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะดังนั้นเนี่ยใส่ทนแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาแต่นะครับมันก็จะมีเรื่องของความต่างนะครับก็คือว่า คุณดูขนาดนะครับสองตัวนี้เหมือนกันนะครับคือ free size เหมือนกันแต่คุณดูขนาดความต่างนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ ถ้าสังเกตดีๆอ่ะ นะครับ ด้วยตาสังเกตดีๆนะของ aeroplane เนี่ยนะครับฝั่งนี้นะจ๊ะมันจะมีความใหญ่กว่าของ kumpoo นะครับคือต้องบอกกันนะครับว่าพี่อั้นเป็นคนที่ใส่รองเท้าเบอร์สี่สิบห้านะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่พี่อั้นใส่ของ aeroplane เนี่ยพี่อั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น free size ที่ free size จริงๆอ่ะใส่เท้าสี่สิบห้าแล้วมันพอดีแต่นะครับของ kumpoo อ่ะ พอพี่อั้นไปลอง สี่สิบห้านะ พี่อั้นรู้สึกว่ามันฟิตไปนะครับตัวเนี้ยพูดตรงๆเลยว่าถ้าเกิดคุณนะครับเบอร์สี่สิบห้าแบบพี่อั้นอ่ะพี่อั้นก็แนะนำนะครับว่าเป็นของ aeroplane ดีกว่าแต่ถ้าเกิดคุณอ่ะไซส์ประมาณเท้าสักสี่สิบสามลงมานะสี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบเนี่ย ใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยรัดเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็นะครับสำหรับคนเท้าใหญ่ๆสี่สี่ สี่ห้า สี่หกอะไรประมาณเนี้ยคุณไปเล่น aeroplane นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเท้าเล็กๆอ่ะสี่สาม สี่สอง สี่เอ็ดเนี้ยนะครับคุณก็ค่อยมาเล่นของ kumpoo นะเพราะว่า ใส่แล้วอ่ะตั้งแต่ครั้งแรกนะตั้งแต่ครั้งแรกรู้เลยว่าเฮ้ยนี่มันพอดีไอเนี่ยใส่แล้วรัดนะครับดังนั้นเนี่ยก็เหมาะกับคนที่มันอะไรเบอร์น้อยๆอ่ะสี่สามลงมาเนี่ยแต่เนี่ยสี่ห้าก็ใส่ได้นะครับไม่ไม่รู้สึกรัดเลยก็โอเคนะครับก็เรื่องคุณภาพก็พอๆกันนะครับแต่ว่านะครับในเรื่องของดีไซน์ก็ก็แล้วแต่ใครจะชอบอ่ะเนาะนะครับเป็นเรื่องดีไซน์ด้วยขึ้นอยู่คุณจะชอบแต่นะครับถ้าเกิดเอาเรื่องเนี่ยถ้ามาดูข้างในอ่ะให้ดูข้างในอีกรอบนึงเห็นไหม เขาจะทำแค่ เพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับกับตรงนี้แต่ของ kumpoo นะครับ เขาเอาทั้งแนวนะจ๊ะ เอาทั้งแนวนะครับ เห็นไหม เห็นไหม ดังนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดความทนทานในระยะยาวก็ แต่ว่าถ้าเกิดพุ่งตรงนั้นระยะยาวเนี่ย kumpoo ก็จะทนกว่านะครับ เพราะตรงนี้มันรวมพื้นที่ตรงนี้ไปด้วยไง นะครับเขาเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ด้วยของ aeroplane ยังเป็นแค่ตรงข้างบนกับข้างล่างไงนะครับ แต่ก็ถือว่าทนครับ โอเค เพียงแต่ว่าเสียดาย kumpoo อ่ะเสียดาย kumpoo อ่ะคนเท้าใหญ่พี่บอกเลยนะ ใครเท้า สี่สิบห้า เท่าพี่อันเนี่ย หรือ สี่สิบสี่ พี่อันไม่แนะนำเลย หรือ สี่สิบหก พี่อันก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะมันรัดไป มาเล่นตัวนี้จ้ะ แต่ถ้าเกิดเท้าเล็กๆก็ สี่สาม สี่สอง สี่เอ็ด เนี่ย หรือ สามเก้า เนี่ย เออ ตัวนี้ดีนะ มัน มันไม่ ไม่รัดมากคุณมากเกินไปแน่นอนอ่ะ ใส่แล้วรัดว่ะ เสียดายอ่ะ เสียดาย เสียดาย โอเคครับแล้วจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่อันนะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่นะครับ หรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อันได้ครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า